สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสที่ 23 พฤษภาคม 2567 นะครับ ปลาบืนนะครับ ปลาช่อน พอดีคุบได้นะครับ คุบได้คุบได้ ตัว กำลังพอดีเลยนะครับ ตัวใหญ่อยู่เกือบเท่าแขน ได้หนึ่งตัว ที่คลองไส้ไก่นะครับ พอดีเดินเลาะ ครับก็ได้หนึ่งตัวนะครับ ผลงานวันนี้ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสที่ 23 พฤษภาคม 2567 นะครับ ปลาบืนนะครับปลาช่อน ตอนกลางวันก็บืนอยู่ 1 2 3 4 4 ตัวนะครับ คอยดูว่าจะได้ เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ให้มันเล่นน้ำก่อน ปลาบืนนะครับกลางวัน โอ้โหขึ้นมาเล่นน้ำนะครับ ครับก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ